สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ มาอยู่กับแปลงที่สองข้างถนนนะครับ หลังจากที่หยดน้ำไปแล้ว ผ่านมาสักสามวันนะครับ ผ่านมาสักสามวันนะ ก็ ข้าวโพดงอกแล้วนะครับ เนี่ย ฝนไม่ลงเลยนะครับ ฝนไม่ช่วยเลยนะ ก็คือถามว่าหกสิบนะครับหกสิบหกสิบหกสิบลองหกสิบเนี่ย ระวางน้ำหยดเว้นนะครับหนึ่งเส้นตอนสองแถว แล้วหยดน้ำเนี่ย ข้าวโพดมันงอกไหมนะครับ ข้าวโพดมันงอกไหม บอกเลยว่างอกนะครับ งอก ก็ ดูเอาละกันนะครับ ทีนี้ เนี่ย งอกแล้วนะครับ อัตราการงอกก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ อัตราการงอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถามว่าแล้วทำไมไม่ทำร่องคู่ ร่องคู่มันแน่นครับ หนึ่งแน่นได้ไม่ได้ เดี๋ยวพอลอกขึ้นลากสายน้ำหยดกลับครับ แล้วก็ได้ครับ พอได้เสร็จนะ รอบต่อไปนะครับ เวลาเกี่ยวเสร็จ จุดเสร็จ ดึงน้ำใส่ก่อนครับ ให้มันมีความชื้นแต่แรก อันนี้มีความชื้นแต่แรกนะครับ แต่ว่าหยอดซ่อมนะ หยอดรอบสอง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเม็ดมันเสียนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ขึ้นสวยเลยนะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ขาดหรอกนะครับ มันจะมีข้างบนน่ะที่มันเละๆแอ่งๆ มันก็จะเน่า มันไม่งอกนะครับ นิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวเรามาซ่อมเอานะครับ เนี่ย วันนี้ก็มาฉีดยานะครับ ฝั่งโน้นได้กี่วันนะ ฝั่งโน้นได้สิบกว่าวันแล้ว สิบสอง สิบสามวัน อันนี้ได้ ห้าหกวันนะครับ ไล่กันห้าวัน ห้าวันหกวัน อันนี้เจ็ดแปดเก้านะครับ เขาบอกว่าเจ็ดแปดเก้า มันไม่ค่อยงอกใช่ไหม จริงๆแล้วแต่ละพันธุ์ก็ โดนความชื้นก็งอกเหมือนกันหมดแหละนะครับ ทีนี้อัตราการงอก ของแต่ละอันน่ะมันมันเกินเก้าสิบอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่า เราเข้าใจในความชื้นของของพันธุ์เขา สมมุติว่า เราปลูกเก้าเก้าเจ็ดเก้ากับเจ็ดแปดเก้า เก้าเก้าเจ็ดเก้าจะขึ้นได้ดีกว่าในในที่ที่ ความชื้นค่อนข้างแห้ง เจ็ดแปดเก้าจะ อัตราการงอกนะครับ สูงนะ แต่ว่าการต้องการความชื้นของเจ็ดแปดเก้ามากกว่าเก้าเก้าเจ็ดเก้า ความชื้นในการงอกเท่านั้นเอง มันไม่ใช่ว่าพันธุ์นี้งอกกว่าพันธุ์นี้พันธุ์นี้งอกกว่าพันธุ์นั้น มันไม่ใช่ครับ ต้องพิจารณาเอานะครับ เวลาทำข้าวโพดนะ แต่ถ้าทำน้ำหยดอย่างนี้ก็จบนะครับ หยอดแห้งแล้วก็วาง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 หยอดให้ดีนะครับ แค่นั้นเอง วางให้ดี เดี๋ยวอาจฝั่งนี้อาจจะไม่ดึงกลับนะครับ ฝั่งนู้นอาจจะทำรุ่นแล้วก็ ดึงก็ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันครับ เดี๋ยวดูสถานการณ์ถ้าว่างก็มาให้คนงานดึงกลับนะครับ ดึงกลับแล้วก็ดายนะ ดายรุ่น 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 ให้มันมีร่องน้ำนะครับ เวลาฝนตกหนักๆ มันจะได้ มีน้ำไหลออก ถ้าทำไมไม่หยอดยกร่องแต่แรก ยกร่องก็เอาง่ายๆ ต้นข้าวโพดอยู่บนร่องนะครับ เวลาฝนน้ำฝนฝนตกพายุเข้ามานะอ่ะ ฝนก็ ขังอยู่ในร่องนะครับ ฝนตกหนักๆอ่ะมันไหลไม่ทันหรอกไหลอยู่ในร่องเสร็จปุ๊บพายุลมมา ล้มครับ ถ้ายังไม่เคยเจอก็ ยังนะครับ ถ้ายังไม่เคยเจอ ยังไม่รู้หรอก ถ้าไม่เคยก็ไม่รู้นะครับ เนี่ย ข้าวโพดก็ สามใบนะครับ ฉีดยาคุมยาหนอนฮอร์โมนจับใบนะครับ ส่วนหยดมากหยดน้อยก็พิจารณาเอานะครับ ดูให้ความชื้นมันถึงนะ เวลาให้ไปแล้วเนี่ย ไม่เกินวันหนึ่งนะครับ ก็คุยๆดูความชื้นมันถึงหรือยัง ถึงแถวที่เราหยอดหรือยังนะครับ ก็ดูเอาเนาะ ครึ่งวันวันหนึ่งก็ว่ากันไปสิบชั่วโมงอะไรเงี้ย อันนี้ให้อยู่ประมาณยี่สิบชั่วโมงนะครับ ไม่เร่งเครื่องแรงนะ ค่อยๆเร่งไปครับ ตืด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 เปลืองน้ำมันนะ เร่งไป ก็เนี่ย เดี๋ยวฉีดยาก็ฉีดพร้อมกันเลยนะครับ ก็โอเคอะ ก็มาให้ดูแล้วนะครับ ว่ามันขึ้นไหม มันเป็นยังไงนะ แต่ สุดท้ายแล้วนะครับ วิธีที่ดีที่สุดก็คือมันมีความชื้นแต่แรกนะ ไม่ก็รอฝน ไม่ก็ดึงน้ำใส่นะครับ อันนั้นน่ะจบกว่า มันจะขึ้นทุกเม็ดนะครับ เกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เกินแน่นอนนะครับ ถ้าเราดูดินดีๆ สวยๆ แล้วเราก็หยอด อย่าไปหยอดตื้นเกิน ลึกเกินก็ไม่ดีนะครับ สังเกตไหม เวลาข้าวโพดขึ้นมาแล้วมันม้ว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 นไม่โต นั่นแหละมันลึกเกินนะครับ หยอดลึกเกิน หยอดตื้นเกินข้าวโพดไม่ขึ้นนะครับ ต่อให้ดินชื้นขนาดไหน เพราะว่าแดดมันเผา ความชื้นลงล่างหมด หยอดไปห้าเซนเงี้ย นะครับ สองสามแดดเดียวเนี่ย เจอแดดเดียว ดินของเราขาว ความชื้นอยู่ข้างล่างนะครับ คุยดูก็ยังชื้น แต่ว่าทำไมไม่ขึ้น ไม่ค่อยขึ้น ไม่ค่อยงอก อัตราการงอกต่ำ นั่นแหละนะครับ เราหยอดตื้นเกินไปนะ แถวที่หยดก็ไม่ได้กดนะครับแถวที่หยอดเนี่ยก็ไม่ได้กดนะให้ดินมันแน่นเพื่อที่จะไม่ให้ลมมันเป่า เวลาอากาศร้อนๆลมโยกไปโยกมามันเป่ามันแห้ง เราก็นี่แหละนี่อ่ะนี่คือสาเหตุที่ทำไมถึงหยอดไปแล้วมันต้องมีล้อกด ถ้าดินที่สวยหน้าฝนไม่ให้อากาศไม่ไม่ค่อยร้อนมันก็อีกเรื่องนึงนะครับแค่นั้นเอง เนาะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ ใครอยู่แถวนี้ก็มาดูได้นะครับ ตรงไหนที่มันไม่ดีก็ บอกกันได้ นะครับ มาคุยกันครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะว่างเท่าไหร่นะครับก็โทรมาแล้วกันว่าจะมาวันไหนหรือยังไงนะครับนัดก่อนนะไม่ใช่มาแล้วก็โทรหาที่ร้าน แต่ละก็จะไม่เจอผมนะครับ ไม่ได้ว่างนะครับ ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการเรื่องหลายๆอย่าง แทบจะไม่ค่อยว่างเลยครับ เดี๋ยว หยอกข้าวโพดขึ้นอะไรเสร็จหมดแล้วก็จะว่างแล้วล่ะนะครับช่วงนี้ก็กำลังเตรียมแปลงเตรียมอะไรนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ฉีดยาแล้วกันนะ ก็ มันก็ไม่ได้มีอะไรครับ บางทีท่านผู้ชมก็ถามว่าเออฉีดยากี่วันกี่วันกี่วันก็ทุกอาทิตย์ครับตั้งแต่เจ็ดวันแรก เจ็ดวันแรกก็ทุกทุกอาทิตย์แค่นั้นเองนะครับเนี่ย ถ้า ฝนไม่ช่วยนะครับอาจจะดึงดึงมานะครับเนี่ยมันขึ้นหมดแล้วนะแต่ว่า เห็นขาวๆอย่างเงี้ยต้นมันเล็กนะครับมันชื้นไม่ไม่พอนะตรงเนี้ยตรงเนินเนี่ย อาจจะต้องดึงน้ำเข้ามานะครับ ดึงน้ำหยดนะ เนี่ยเดี๋ยวก็ฉีดยานะครับ อืมอาจจะได้ต้องดึงน้ำหยดนะครับถ้าฝนมันไม่ช่วยเพราะว่าดินมันตอนนั้นมันไม่ค่อย ชื้นมากเท่าไหร่นะครับ ก็ ฉีดยาก็ยาปกติครับยาหนอนปกติยาหนอนฮอร์โมนนะครับ จับจับใบ เนี่ยเราก็ดูดินเอาครับเนี่ย ฝนมันทิ้งมันแล้งมันไม่ตกมันไม่พรมเลยหญ้าไม่ขึ้นเราก็ไม่ต้องฉีดยาคุมครับ เนี่ย ไม่ต้องฉีดยาคุมครับ แต่ถ้า ตกเยอะๆฝนพรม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 แล้วหญ้าขึ้นหญ้ามันรู้สึกว่าเอ้ยหญ้ามันจะขึ้นนะเราก็ฉีดเสีย เดี๋ยวพอรอบหน้านะครับมันก็จะเกินคืบเกิน สิบห้าวันสิบหกวันนะครับผมก็จะฉีดประมาณสิบเจ็ดสิบแปดวันใช่ไหม ก็ใส่ยาคุมฆ่ามาเลยนะครับหรือถ้ามันยังไม่มีเราก็ฉีดไปก่อนครับยังไม่ต้องใส่แล้วเราก็ไปคุมฆ่าตอน สามสิบวันอย่างเงี้ยต้นข้าวโพดก็อยู่ประมาณสัก สามสิบเซนนะครับก็ดูเอานะครับมันไม่ได้ตายตัว ดูหน้างานเป็นหลักต้นอย่างนี้อย่างนี้มันต้องทำยังไงนะครับ แค่นั้นเองขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ